นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศพยาบาลใหม่ของสภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ห้องประชุมสิริสิริโยธิน อาคารเฉลิมบูรณนนท์ ซึ่งสภากาชาดไทยได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เข้ารับการปฐมนิเทศที่เข้ามาปฏิบัติงานกับสภากาชาดไทย ได้ทราบถึงบทบาท หน้าที่ ระเบียบ สิทธิและสวัสดิการ อีกทั้งยังเกิดสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน มีความสามัคคี และสามารถทำงานเป็นทีมได้ มีจิตสำนึกที่ดีต่อการให้บริการและองค์กร สามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไปประยุกต์ใช้เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงาน ในหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นที่พึงพอใจต่อผู้มารับบริการ โดยในครั้งนี้มีพยาบาลใหม่ของสภากาชาดไทยจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน โดยหลังจากได้ร่วมกันปฏิญาณตนแล้ว จึงเป็นพิธีรับขวัญพยาบาลใหม่ ซึ่งเป็นประเพณีการต้อนรับด้วยการผูกข้อมือจากผู้บริหารของสภากาชาดไทย จากนั้นจึงเดินทางไปทำกิจกรรมร่วมกัน ณ ศูนย์พัฒนาบุคลากรสภากาชาดไทยจังหวัดเพชรบุรี ขจรศักดิ์เอี่ยมรอดถ่ายภาพ สลิตายิ้มประเสริฐรายงาน